พันธุ์หอมบั่งเลยสามารถปลูกลงแปลงดินได้ไหม ปลูกได้นะคะพี่ๆ ถ้าไม่ใช่หน้าฝนก็คือสามารถปลูกได้นะคะ นี่เลย ก็จะสวยๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าข้อเสียก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าปลูกบนแปลงดินเนี่ยมันก็จะไม่ได้สวยเสมอกันหมดทุกต้นนะคะ คือตรงเนี้ยจะสวยกระจุกนี้คือสวยมาก แต่ว่าถ้าตรงไหนที่เขาแบบแฉะเกินไปเขาก็จะต้นก็จะไม่ค่อยโตนะคะ แล้วก็ถ้าดินยังไม่สมบูรณ์ต้นเขาก็จะประมาณนี้ค่ะพี่ๆ เหมือนในสามแปลงนี้นะคะ ก็จะสวยแค่กระจุกเดียวตรงนี้ค่ะ ถ้าสามแปลงนี้ก็สวยแค่กระจุกเดียว ส่วนตรงกลางเขาแฉะเกินไปเขาก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ พี่ๆถามว่าปลูกลงแปลงดินได้ไหมปลูกได้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องทำแปลงให้มันมีสารอาหารสมบูรณ์นะคะ ส่วนแปลงตรงนี้เนี่ยเขาจะมีความแฉะนิดนึง แล้วก็ปุ๋ยเขายังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะเขาก็จะไม่ค่อยงามนะคะ แต่ถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้ค่ะเขาแค่ไม่แฉะนะคะ ช่วงหน้าหนาวก็คือปลูกได้เลยค่ะ แต่ถ้าดินเขาสมบูรณ์นะคะ มาดูตรงนี้ค่ะพี่ๆนี่เลยดินเขาสมบูรณ์เขาก็จะงามแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะกำลังแตกกอสวยๆเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่จะปลูกช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็ทำแปลงดีๆปรุงดินดีๆ แล้วก็ลงปลูกได้เลยค่ะ